ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มออกมาเรื่อยๆครับผม
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาดูการไลฟ์สดนะครับการเดินทางกลับมาสู่สนามบินสุวรรณภูมิของ
นี่ก็เป็นส่วนของทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ
นักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ
ที่ออกมานะครับผม
โดยเราดูจากเพจของบอลไทยใครว่าหมูนะครับท่านได้เข้าไปไลฟ์สดไว้ที่นั่นนะครับเราก็
เป็น ทีมงานนะครับผม
ดูจากท่านนะครับแล้ว
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ
ก็ดูจาก นะครับเราก็จะได้ดูว่าทีมงานนักกีฬามีคนมาต้อนรับเยอะ มากขนาดไหนนะครับก็ตอนนี้ก็ทยอย ผ่านมาตรการแล้วก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับก็มาดูกันต่อไปว่า จะมีการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณช่องของบอลไทยใครว่าหมูนะครับที่ได้
ตอนนี้ก็เริ่มออกมากันแล้วนะครับผม ทางทีมช่างกล้องนะครับทีมสตาฟก็ออกมาเรื่อยๆครับผม แล้วก็ มาดามแป้งนะครับออกมา ก็ รำด้วย ถ้วย AFF Suzuki ครับนะครับซึ่งถือโดยโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับผม ก็ เจ้าเจนะครับผมข้างในนะครับผม ตอนนี้ก็ออกมากันแล้วนะครับผม มาโนเจ้าพี่เจนะครับพี่อุ้มครับ โรเลอร์ฟิลิปโรเลอร์ครับ บดินทร์นะครับ เก๊กนะครับผู้ช่วยโค้ชนะครับ พี่ปักนะครับกวีตันทัตเตมีนะครับผมแล้วก็ พี่อุ้มครับผมคนก็ ครับผม
ก็เป็นบรรดาพวกแกนหลักที่เดินทัพมา อุ้มและเจครับนี่แล้วก็ทยอยออกมาเรื่อยๆแล้วครับ
นะครับฟิลิปโรเลอร์นะครับสุริยาสิงห์มุ้ยบดินทร์ นะครับ
ชัดชัยนั่งวีลแชร์ออกมาเลย
ครับผมคนก็นี่ครับ
จะใช้นั่งยูชาไปเลยนะครับ
ครับ มีชัดชัยบุตรพรหมครับพี่ก๊อฟนะครับ
ชายบุตรพรม นะครับ สุรพลเจตกูลครับ คุณต๊อบครับศักดิ์ไกรสอนคนยิงประตูสุดท้ายนะครับ
มานูเอลทอมเบียนะครับผม นิวทิติ
ครับผม
ให้กับทีมชาติไทย
พันธ์
มาดูทอมเบียนะครับ
ต้นครับผม
นฤบดินทร์นะครับ
เจนพบโพขีนะครับผมก็พี่แชมป์ศิวรักษ์นะครับทิสตองโดครับ
ต้องรอเพิ่งเดินมากำลัง
ออกมากันเรื่อยๆครับผม เตพิธีวัฒน์
แชมป์นะ
ตองโดศิรากาแมนเอเลียสดอลเลาะ
สล็อก
มากับไม้ค้ำ
ไม่เท้า ไม่ค้ำนะ เซอร์เด็ดครับถือกีตาร์มาด้วยบอกครับก็
นี่ครับผม นะครับอันนี้ก็กฤษดากาแมนนะครับที่ซองโด
ปฐมพลนะครับ
ใช่แล้วครับ
นะครับผม
เดินตามมาครับ
อีกหลายคนครับปฐมพลมิกกี้นะครับ
น้องหมูนะครับทีมงานก็จัด
เซอร์เด็ดนะครับผมโค้ชหนึ่งนะครับ
ภาพ location
พี่ยิมพี่เฟยศิวกรเตียนตระกูลครับ
ข้างหลังเสื้อที่ นักฟุตบอลแล้วก็
พี่ตองกวินนะครับ
มาดามแป้งผู้จัดการสาวของเราใส่นี่ก็จะเป็น สกรีนไปด้วยแชมเปี้ยน
แชมป์ แชมป์เปี้ยนนะ
แล้วก็เป็นเลข6 ก็คือหมายถึงว่า
ครับ แชมป์สมัยที่6 นะครับ
แชมป์อาเซียนสมัยที่6อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
นะฮะอันนี้น้องโมนะน้องโมทีมงานของแป้งครับ
คนก็
คนที่จะเข้าใกล้ได้นี่ก็จะมีแต่คนที่มากับทีมนะครับ
ครับก็วันนี้อยู่ใน bubble ครับ
ใช่ <laughs> เพราะว่าเขาอยู่ในช่วง state quarantine อยู่นะครับมาตรการของทางภาครัฐ
ก็ทุกคนก็ต้อง
นะครับก็
เว้นระยะห่างนะครับผมกับ
กล้องของสื่อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ทุกคน record มาเลย
พี่บอยก็
ได้ครับได้ครับ
นะครับผมบาดเจ็บมานะครับผม
เป็นภาพ
พี่ตังสารัตก็อยู่ข้างหลังฝั่งนู้นนะครับผม
แห่งประวัติศาสตร์ นี่ถ้วยแชมป์ กลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โหนี่ได้ยินเสียงดังขนลุกเลย นี่แหละบรรยากาศ
เดี๋ยวจะมี มาดามแป้งจะพูดอะไรกับสื่อนิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้ยิน
มาโน่ก็ชูถ้วยนะครับผมก็ถือเป็น
เพราะมันจะมีไมค์
ไมโครโฟนมีปัญหานะ
ความภาคภูมิใจของทางโค้ชเอง
ไป
เอเลียสนะครับก็
ทำไมไม่ได้ยิน
เอเลียส
เดี๋ยวเรา
ก็ถือไม้เท้าครับก็บาดเจ็บจากเกมก่อนหน้านะครับผม
เดี๋ยวทำไมไม่ดังเนี่ยเดี๋ยวแซวนิดนึงทำไมไม่ดังนี่ต้องตัดเงินนะ
โดนวากแน่
โดนนะ
สัญญาณไม่ถึง กินเลยมา แล้วปัญหาคือเรียกว่าใกล้ก็ไม่ได้อีก
ครับใช่ครับเพราะมันเป็นส่วนของระยะ